สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เอ้ยกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ที ดี Studio นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเนื้อเรื่องสายใยบลัวค่ะบลัวเออโอ้ยเรียนแต่มากูเออเลย เอาใหม่กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ที ดี Studio นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน Blue Archive เนื้อสายใยวันนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องสายใยของ มิยุไปแล้วเพราะฉะนั้นเรามาเล่นเรื่องกระต่ายเสียบๆกันดีกว่า อืมกระต่ายเสียบๆเนี่ยมันคุ้มเขาสวัสดีค่ะซูชิมิ <laughs> อยากเล่นนะนี่ไง มิยาโกะ เอ่อข้อความระบบนี่คือระเบิดหนึ่งขออนุญาตลงจอดคือภาคพื้นดินด้วยมิยาโกะส่งข้อความผิดเป้าหนูข้อความระบบลดความสูงถึง สองหมื่น ฟุตเตรียมลดระดับความสูงเรียบร้อย วัตตะ ข้อความระบบอิง หนึ่งจุดห้า ไมล์ถึงเป้าหมายเออเออมิยาโกะจะไปถึงไหนเนี่ย เอ๋ เอส อาร์ ที เริ่มปฏิบัติการสกุยุกิมิยาโกะกระต่ายแซบๆกระต่ายอีสาน <laughs> ช่วงบ่ายวันที่สงบสุขของชาเล่ เฮ้ยอะไร ปืนติดตั้งระเบิดสำเร็จจะระเบิดได้อีก สาม สองเฮ้ยเยี่ยมมึงก็มึงก็นั่งชิวเนาะ หนึ่งระเบิดหลบหลบใต้โต๊ะนั่นแหละ ปืนขึ้นลำอย่าพึ่ง พวกเราคือ เอส อาร์ ที ทุกคนอย่าขยับ เคลียร์ตรวจสอบพื้นที่เรียบร้อย จ่อปืนมิยาโกะนี่อะไรเนี่ยคุณครูทำไมมาถึงอยู่ที่นี่ เออก็ก็นี่เป็นสำนักงานชาเล่เนี่ยเธอมาทำไมอ่ะ ค่ะที่นี่คือสำนักงานของคุณครูเหรอไม่ใช่ศูนย์บัญชาการอาชญากรชั่วร้ายเหรอคะ อะไรเนี่ย โอ้ยวางปืน เออหนูวางก็ได้เอ๊ะทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ยคือว่าฉันมาตามที่ข้อมูลได้รับแจ้งมา แต่จะเป็นแจ้งแจ้งอะไรที่มันที่ทำงานครูมีข้อมูลแจ้งว่ามีนักเรียนหญิงหลายคนเข้าออกสำนักงานอย่างผู้ใหญ่ที่น่าสงสัยอยู่ทางกองทหารเราเลยตามสืบเรื่องนี้แต่กลายเป็นว่าผู้ใหญ่ที่น่าสงสัยคนนั้นกลับไปเป็นคุณครูไปซะได้ เกี่ยว แต่ฉันรู้สึกโล่งโล่งใจทีดูเหมือนว่าจะไม่มีนักเรียนที่เกี่ยวข้องเข้ากับพวกคนร้ายลักพาตัวหรือพวกนักต้มตุ๋นอ่ะ เฮ้ย ถ้าหายเข้าใจผิดแล้วก็กลับไปได้ไหมขอร้องเลยไม่อ่ะภารกิจของฉันยังไม่เสร็จสิ้นอ่ะ มันยังไงถึงจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแต่เมื่อกี้มีคนแจ้งข้อมูลเข้ามาว่าเข้ามาแล้ว ฉันต้องตรวจสอบข้อมูลเพื่อหาหลักฐานยืนยันว่าที่สำนักงานนี้ไม่มีเรื่องผิดปกติหรือน่าสงสัยก่อนอ่ะ จ้า ยาดมอ้ายอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยยาดมเป็นเป็นอะไรเป็นอุปกรณ์ที่หายง่ายที่สุดในโลกแล้ว การเชื่อคำพูดของคนที่รู้จักและล้มเลิกภารกิจไปกลางคันทำให้เกิดข้อผิดพลาดมาหลายลักหลายครั้งละโอ้ เหรอแล้ว สมาชิกทุกคนฉันขอตรวจสอบดูสักหน่อยว่าที่ใต้เตียงกับใต้โต๊ะทำงานไปสอบกับสิ่งของแปลกๆอยู่หรือเปล่า อืมเฮ้ยไม่ได้ลูกมันปืนปืนลูกปืนอยู่ใต้โต๊ะ มีอะไรหรอคะเออคุณครูเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนอื่นคงไม่ได้ครอบครองสิ่งที่น่าสงสัยหรอกใช่ไหมเพราะงั้นต่อให้ฉันค้นห้องนี้ทั้งห้องคงไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ คือคือคือว่าเรื่องนั้นน่ะ เอ๊ะที่ใต้เตียงมีหนังสือที่หน้าปกอยู่สงสัยด้วยนะ วิธีพิมพ์โมโมท้องหนึ่งร้อยหนึ่งวิธี สนิทกับทุกคนง่ายขึ้น คุณครูนี่มันหนังสือที่ของจะเป็นในการสอนหนังสือเหรอคะเนี่ย เออเออโอ้ย โอ้ยถ้ากูตอบอันล่างนะ บอกคำเดียว อืม ส่ง เอฟ บี ไอ ไปยี่สิบนาย เออเออตอบอันหมดแล้วกัน โอ้ยเอายาดมยัดจมูกแบบโอ้ย ถ้าคุณครูพูดแบบนี้จะยอมเข้าใจก็ได้ แล้วค้นมาอย่าบอกว่าเจอโดจิน เอ๊ะที่ต้องว่าใต้โต๊ะหนังสือมีหนังสือซ่อนอยู่ด้วยหนังสือแนะนำแฟชั่นสำหรับผู้ใหญ่สุดฮอต ชุดสูทแหละเออชุดสูทแหละ แบบแต่งตัวแบบเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดอะไรอย่างเงี้ย ขอสิ้นสุดการตรวจสอบเพียงเท่านี้ โชคดีที่สำนักงานชาเล่ไม่มีของต้องสงสัยหรือหลักฐานเกี่ยวกับการทำผิดอะไรนะ แต่ดูเหมือนจะเป็นสำนักงานของผู้ใหญ่ที่น่าสงสัยตามที่คนแจ้งเข้ามาไม่ผิดจริงๆ อะไรวะ อยู่ๆไม่ก็บีดประตูเข้ามากูที่คว้า เอ เค กูอย่างไวเลย และหลังจากนั้นกลุ่มนักเรียนขนาดนั้นบิดก็กลับไปแต่คุณครูถูกมิยาโกะมองด้วยสายตาแปลกๆอยู่พักหนึ่ง เหมือนจะไม่แปลกได้ไงอะ มันมีอะไรอยู่ในห้องอะ โอ้ยมาหาสวยจะตัวโน่เป็นภัยสังคมเปิดเหนือเดินนั้นนะดีๆตัวเป็นครูเปิดไปสอนไปห้าเปิดนะเราไปสอนเปิดกันได้ดีๆกา โอ้มาหาตัวโน่ ตายหมดละ มิยาโกะ คุณครูชอบสุนัขหรือแมวหรอคะเออคุณครูชอบแมวอ่ะเห็นแมวไม่ได้เลยจ้องจะจับอย่างเดียว ถ้าอย่างนั้นแมวเป็นสัตว์ที่น่ารักและมีเสน่ห์ดึงดูดมากเพราะงั้นเลยมีคนชอบเยอะสิเออมิยาโกะชอบสุนัขหรือแมวล่ะ นั่นสิฉันฉันชอบกระต่ายมากกว่าอ๋อหนูโอ้ยชอบกระต่าย เอส อาร์ ที ปฏิบัติการกู้ภัย เข้าเนื้อเรื่องสายยา เอส อาร์ ที ปฏิบัติการกู้ภัย มิยาโกะมองเข้าไปในด้านในห้างหน้าต่างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งและครุ่นคิดถึงเรื่องบางอย่าง แต่งตัวสูงโอ้ย ไม่ได้อะครูมีแฟนแล้ว มิยาโกะ อืม เออมิยาโกะโลกอ่ะอ่ะคุณครูเองเหรอคะขอโทษนะนะคะฉันมัวแต่คิดอะไรเพลินไปหน่อยอ่ะ เออดูยายดูอายายอยู่เหยอะ อ่าไม่มีอะไรหรอกฉันแค่ดูพวกสัตว์เลี้ยงที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงเท่านั้นอ่ะ ร้านนี้อยู่ใกล้กับโค โคอุซางิการ์เด้นเพราะงั้นทุกครั้งที่ออกบริการการเลยจะแวะมาบ้างอ่ะ เมื่อไม่นานมานี้มีน้องกระต่ายเพิ่มเข้ามาด้วยอ่ะ คุณครูก็ทราบดีจริงว่ากระต่ายเป็นสัตว์ที่น่ารักมากๆเลยล่ะคะ ขาเล็กๆหน้ายักษ์หูเงายาวนั่งมองทั้งวันก็ไม่เบื่อเออถ้าชอบมาขนาดนั้นก็ซื้อไปเลี้ยงสักตัวดีไหมล่ะ เรื่องนั้นน่ะเออคุณลูกค้ามาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะไปรับน้องกระต่ายไปเลี้ยงเหรอครับเนี่ย ก็ไม่ใช่อ่ะคือว่าฉันผมเห็นคุณลูกค้ามันจะมายืนมองก็น้องกระต่ายด้วยสไตล์ที่เอ็นดูน้องสุดๆเลยว่าวันนี้เลยคิดว่าวันนี้จะมารับน้องกลับบ้านไปเลี้ยง น้องกระต่ายที่คุณลูกค้าสนใจได้เชื่อกับคนมากๆเลยนะครับสนใจรับไปเลี้ยงไหมครับเออครูจะบอกว่า เอส อาร์ ที ไม่ได้มีบ้านอยู่นะลูก แต่ว่าตอนนี้ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแถมเงินก็ไม่พอ เอองั้นขอกระต่ายสีขาวตัวหน้าสุดตัวนั้น ฮะคุณครูทำไมถึงซื้อให้ฉันน่ะเนี่ย ให้เป็นของขวัญเหรอแต่ว่าฉันไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะเลี้ยงสัตว์นะ นอกจากนี้กองทหารเรบิทของพวกเราไม่ได้อยู่อาศัยที่ที่เป็นที่พักที่เป็นอาคารอ่ะตอนนี้ฉันขอใช้พื้นที่สาธารณะตั้งแคมป์อยู่อ่ะ อืม อืมอืม เอ่อพวกกระต่ายเองคงน่าจะวิ่งเล่นในสวนกว้างๆมากกว่าอยู่ในกรงนะดูทรง เรื่องนั้นจริงด้วยแต่ว่านั่งมองอยู่แต่หลังหน้าต่างกระจกแบบนี้ก็น่าสงสารนะ ขอบคุณนะคุณครู จะจะดูแลแล้วก็ให้ดีเลยอุ้ย อย่าบอกว่าเราซื้อกระต่ายให้น้อง น้องก็ชอบสัตว์หลังจากนั้นมิยาโกะก็อุ้มกระต่ายกลับไปด้วยสีหน้าที่มีความสุข กระต่ายของแท้ อุ้ย อุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยเซเซ ครูนี่มึงมึงร้ายมากนะเซเซมึงร้ายมาก ขนาดชีวิตจริงกูจะไม่มีปัญญาซื้อเลยไอ้สัส แต่อุ้ยน่ารัก คุณครูคะนี่รูปกระต่ายที่เพิ่งได้รับมาเลี้ยงอ่ะเพิ่งกินอาหารเสร็จแล้วหลับไปอ่ะอุ้ยหนู น้อง อุ้ย อุ้ย ใช่ไหมล่ะคะกระต่ายเองก็มีเสน่ห์โดยเฉพาะตัวที่ต่างจากสุนัขและแมวเดี๋ยวถ้าน้องตื่นขึ้นมาฉันจะถ่ายรูปส่งไปให้ดูอุ้ย พอมานึกๆดูแล้วฉันไม่ได้ตั้งชื่อกระต่ายที่คุณครูให้มาเป็นของขวัญเลยมีชื่อที่แสดงของความกล้าหาญและความนุ่มฟูของน้องกระต่ายไหมอ่ะ โอ้ไอ้ข้างล่างนี่คือข้าวหน้าปลาไหล มึงจะแกล้งมิยาโกะทุกเรื่องไม่ได้นะ เออสแตนฟอร์ดจูเนียร์ ชื่อเรื่องกันยิ่งใหญ่กันไปที่จะเป็นน้องกระต่ายนะคะ เอองั้นชื่อเปียงโกะไหมอะ เปียงโกะเปียงโกะอุ้ยค่ะชื่อนี้เยี่ยมมากเลย ถ้างั้นจะเรียกน้องกระต่ายว่าเปียงโกะอ่ะอุ้ยดูนี่น้องน่ารัก ปฏิบัติการคุ้มกัน เอส อาร์ ที ปฏิบัติการคุ้มกัน ไม่ใช่ว่าซากิตะโกนมาทำอะไรอยู่วะมิยาโกะ มีที่รู้กันโดยทั่วไปว่าอาหารที่กระต่ายชอบก็คือแครอทแต่ได้ยินว่ากระต่ายพันธุ์นี้ไม่ชอบแครอทอ่ะ เปียโกะเป็นลูกกระต่ายที่อายุยังไม่ถึงหกเดือนและตอนนี้ฉันไปเก็บต้นหญ้าโคเวอร์ที่เป็นอาหารกระต่ายมาให้กินแทนแครอทถามว่าฉันตัดใจเจชื่อนี้แล้วเหรอ เออก็เป็นชื่อที่เหมาะเด็กกับเด็กคนนี้ดีใช่ไหมล่ะคะอืมเปียโกะไอ้เป็นชื่อดีมากๆเลยอย่าบอกนะแอบรักสิไม่ได้นะลูกครูเดี๋ยวซิลิกาหึงไม่เอา เปียโกะเป็นกระต่ายที่ฉลาดกลับมาจากปฏิบัติการออกมารอเสมอเลยแต่ว่าช่วงนี้ฉันต้องออกไปปฏิบัติการบ่อยๆเลยต้องปล่อยให้เปียงโกะอยู่คนเดียวเลยกังวลไปหน่อยอ่ะ รู้งี้ซื้อมาอีกตัวก็ยังดี ไม่หรอกถึงจะเป็นเรื่องจริงแต่ถ้ากระต่ายเหงามากก็จะเฉาตายได้แต่ยิ่งว่าจริงแล้วกระต่ายเป็นสัตว์ที่ขี้อายเลยสนิทกันยากมากแต่คิดว่าถ้าเลี้ยงกระต่ายเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ยังลำบากขึ้นในหลายเรื่องอ่ะ ก็จริงอ่ะเหมือนกับกลุ่มกองทหารและบิดก่อนที่ได้พบกับคุณครูเฮ้อะไรอ่ะอะไรพูดอะไรอ่ะ อ่ะเปล่าอ่ะไม่มีหรอกแหมให้มีการซุบซิบดินทา เฮ้อะไรอ่ะอะไรอ่ะอย่าด้าแดงลูกไม่เอาครูมีแฟนแล้วไม่เอา เซริกะเซริกะรักครูแบบหัวปักหัวปั๊มอยู่ใจเย็นลูก ที่จริงปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือช่วงนี้สมาชิกคนอื่นของกองทหารและบิดเริ่มให้ความสนใจเปียงโกะมากขึ้นอ่ะเนื่องจากกองทหารบิดของเรามีอาหารอยู่จำกัดช่วงนี้โมเอะกับซากิเลยมักจะมองเปียงโกะไปด้วยสายตาแปลกๆอยู่บ่อยๆเอ่อกูว่าครูว่านะ เอามาเลี้ยงที่ชาเล่ดีกว่าไหมคุณครูครับตอนนี้ฉันไม่อยู่ด้วยแล้วเดี๋ยวคนนี้ให้หน่อยได้ไหม กูว่าน่าจะเรียบร้อยอ่ะดูทรง หลังจากนั้นคุณครูก็ช่วยมิยาโกะดูแลกระต่ายก่อนจะกลับไปที่ชาเล่ กูก็ว่าอยู่โมเอะกับซาไอซากิโดยเฉพาะซากิอ่ะตัวดีเลย กระต่ายแซ่บๆ <laughs> อย่านะอย่านะอันนั้นของมิยาโกะนะลูกไม่เอา ข้อความนี่ระบบ นี่คือระบบหนึ่งขออนุญาตลงพื้นพินเดี๋ยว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 มีเดี๋ยวเดี๋ยวมิยาโกะ stop stop now do it ค่ะค่ะค่ะคุณครู เอ๊ะฉันจำเอ๊ะฉันจำช่องแชทของครูสลับกันขอควบคุมคอมพิวเตอร์นะขอโทษด้วยวันนี้ปฏิบัติการลอยตัวอีกแล้วเหรอ ค่ะคุณครูวันนี้มีแผนปฏิบัติการลอยตัวโดยใช้เครื่องตอน ยี่สิบสองนาฬิกาอ๋อเขียนอย่างนี้ปฏิบัติการทางอาหารหลายคนอ่าน สองพันสองร้อย นะไม่ใช่นะคืออ่านว่า ยี่สิบสองนาฬิกานะ ก็คือเขาอ่านว่า สองสองศูนย์ศูนย์นั่นแหละเออก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกา เป็นการโจมตีกลุ่มลักลอบขนสัตว์เข้ามาในคิวว่าทอดอย่างผิดกฎหมายโอเค งั้นขอครูขอตามไปด้วย ครับคุณครูจะขึ้นรถต่อหรือเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอครับมันอันตรายมากคุณไม่เป็นไรแน่เหรอ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกว้ายปฏิบัติการโดดร่มด้วยโอ้ย เอส ที ปฏิบัติการโดดร่ม มาพร้อม ปอกเก็บเสียง ภารกิจนี้เกิดอะไรขึ้นแน่นะคะ ไม่เป็นไรจริงๆหรอครู คุณครูเป็นห่วงว่าการบุกโจมตีจะผิดเหมือนคราวที่แล้วหรอ ตอนนี้เรามีข้อมูลไม่เพียงพอเลยนั่นไงยิ่งกว่านั้นคุณครูมันมีหนังสือที่น่าสงสัยอยู่นี่ แต่ไม่เป็นไรแน่จริงๆหรอ โอ้ย อยู่กับมิยาโกะไม่เป็นไรหรอก อยู่ด้วยกันกับคุณครู นั่นสิ ถ้าอยู่ด้วยกันกับพวกเราคงไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน เอาล่ะ ถ้างั้นไปเลยได้ไหมคะ โอเค ปืน จับ อือขึ้นฮอ วิเล่นโทรศัพท์ด้วย ว้าว อุ้ย <laughs> มิยาโกะ หอ เอส อาร์ ที นี่ว่า
綺麗。
สวยจังเลยอ่ะ
夜景があまりに美しくて、
วิวตอนกลางคืนสวยมาก
危うく目的を忘れるところでした。
จนหนูเกือบจะลืมเรื่องภารกิจไปเลยอ่ะ มันก็สวยอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs>
作戦中に油断なんてダメなのですけど。
ถึงการเผลอลืมตัวว่าเราปฏิบัติภารกิจ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำก็ตามก็เถอะนะ โมเอะเป็นคนขับแน่นอน ดูทรง
えっと、
เอ่อคือฉันถึงจะการันหายไปหน่อยนะคะ
急なのですが、先生。
แต่ว่า
その、
คุณครู คือ
いつも一緒にいてくださって、
คือว่าคุณครูคอยอยู่กับฉันเสมอ
ありがとうございます。
ขอบคุณนะคะ
先生がいらっしゃらなかったら、
ถ้าเกิดว่า ไม่มีคุณครูแล้วก็
私もラビット招待も、
ทั้งฉันและกองทหารและบิด
ここまで成長できなかったと思います。
คงพัฒนา ถึงขั้นนี้ไม่ได้หรอกนะ
なので今度、
เพราะงั้นคราวหน้า
よろしければ、
ถ้าไม่ว่าอะไร
その。
ก็ขอให้ เอ่อ ขอให้อะไรลูก
お、
เอ๊ะ
連絡が。
มีสายเข้ามา
なるほど。
อย่างนี้เนี่ยหรอ
ここからごひゃくメートルの地点に。
จากตรงนี้อีกห้าร้อยเมตร
はい。すぐに突入の準備を、とのことです。
อ่ะ มีสายแจ้งเตือนมาให้เตรียมพร้อมปฏิบัติการ
先生、ラペルリングとハーネスを装着してください。
คุณครูคะ กรุณาสอดสายรัดและเข็มขัดลอยตัว แน่นอน
え？
อะ ไม่รู้วิธีใช้งานหรอ
使い方がわからないですか？
นี่มึงเป็นเซนเซเวอร์ชันใด
そうでしたか。
ดูหน้า งานงั้นเหรอคะเนี่ย
大丈夫です。
ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้น
では、ここで待っててください。
รบกวนรออยู่ที่นี่นะคะ
すぐに終えて戻ってきます。
จะรีบจัดการให้เสร็จ เดี๋ยวรีบจัดการมา
それでまた先生と、
พอกลับมาแล้วหนูอยากจะ
ゆっくりこの夜景が見たいです。
นั่งชมวิวสวยๆแบบนี้พร้อมกับคุณครูอีกรอบนะคะ อุ้ย ได้มิยาโกะแล้วมันดีจริงๆ <laughs> มันดีจริง ถ้ากูเล่นชุดว่ายน้ำนี่คือครัวลูกตบกูตาย หลังจากนั้นมิยาโกะก็ใช้เชือกลอยตัวไปยังตึกอย่างเท่ๆอ๋อฮะไม่นานนักหลังจากมิยาโกะทำภารกิจเสร็จแล้วทั้งสองคนกลับมาที่ชาเล่ด้วยกัน ยังไม่จบอีกเหรอ คุณครูอยู่หรือเปล่าคะ ฉันไม่ได้มีเรื่องด่วนอะไรพิเศษหรอก เอาไว้ติดต่อมาใหม่นะคะ ขอโทษทีนะมิยาโกะ เมื่อกี้ครูประชุมอยู่เลยตอบช้า เออมิยาโกะ อะไรนะเนี่ย ว้าว เอส อาร์ ที หยุดพักผ่อนลอยว่ะ เก็บเพชร เพื่อเอาไว้หมุนคุโรโกเดส โอ้ยไม่ใช่ ชิโรโกเทเลอร์ มิยาโกะกำลังนั่งรับแดดด้วยสีหน้าที่สดใสเป็นพิเศษ ดูเหมือนว่าเธอไม่ได้สังเกตเห็นคุณครู โอ้วันนี้อากาศดีจังเลย มิยาโกะสวัสดี มาคุณครูมีอะไรมาถึงที่นี่กันเหรอคะโหนเรียกตัวมากระทันหันเหรอคะหรือว่ามีภารกิจใหม่ คะเห็นข้อความของฉันที่ส่งไปเมื่อครู่แล้วเป็นห่วงเลยก็มาหาเหรอโอ้ยไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไร รู้สึกผิดที่เรียกคุณครูมาทั้งที่ไม่มีเรื่องอะไรแท้ๆเลยหยุดส่งข้อความไปกลางคันอะแปลกดีใช่ไหมอ่ะเรื่องที่อยากเรียกคนอื่นมาหาทั้งที่ไม่ได้เรื่องอะไรแท้ๆ เออไม่แปลกหรอกแหม่นักเรียนคนอื่นก็เรียกครูประจำ งั้นเหรอคะฮิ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 ขอบคุณนะคะคุณครู ถ้าคุณครูไม่ติดงานอะไรแล้วก็มานั่งรับแดดรับแดดอุ่นๆที่สวนสาธารณะนี้สักหน่อยดีไหมคะแสงแดดอุ่นช่วยรู้สึกสบายตัวจริงๆนะคะ เออเอ้ยนั่งข้างๆหน่อยแล้วกันเออ ขาอ้าย ไม่ใช่ว่าก้มขยับเข้ามาใกล้ๆฉันหน่อยสิคะ ทิ้งถึงกระต่ายจะไม่ตายเพราะความเหงาแต่ว่าฉันไม่แก้กระต่ายนะดิ หลังจากนั้นคุณครูก็นั่งรับแดดอยู่กับมิยาโกะคู่หนึ่งก่อนจะกลับไปที่ชาเล่ จบยัง จ้า อ้ายรู้สึก เกหลายๆอ้าย มอมามิยาโกะ น่าหึมแล้วนะคนดู ไหนวะไม่เห็นมีเลย ตากูไม่ดีหรือ เธอเราไม่มีเธอหรือ status เธอมันไม่ชัดเจนวะแป๊บนึงนะหาก่อน มิยาโกะนี่ไงเจอแล้วมิยาโกะ นี่มันเชริกะไม่ใช่ เออถูกแล้ว ก็เป็นอย่างไรบ้างครับกับเนื้อเรื่องสายใยมิยาโกะ <laughs> ก็ก็ถือว่าเป็นกระต่ายที่แสนดีฟุ้ยซะที่ไหนมั้งนะ <laughs> ก็คงน่าจะเป็นคนเดียวเรามั้งที่พอคุยได้สำหรับ เอส อาร์ ที นะฮะ โหบุกมาแม่งบีดประตูมาเลยใช่ไหม กูอยู่ข้างในเว้ยอย่าแย่นักเรียนอย่าเพิ่งเรามาบีดประตูเพราะฉะนั้นครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเนื้อเรื่องสายใยอุยต่อ
綺麗。
โอ้ยสวยวิวสวยอยู่แล้วลูก
夜景があまりに美しくて、
สิบแปดนาที
危うく目的を忘れるところでした。
น่ารัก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 ไม่ใช่น่ารักธรรมดาน่ารักนั่นน่าขโมย